พระลาน จากน้ำฝาดเปลี่ยน
พระลานวสอง
ขอแจ้งข้อมูลเพิ่มเติม คนร้ายมีด้วยกันสองคนคนร้ายคนแรกเป็นชายผิวดำแดงรูปร่างสันทัดสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตร มีแผลเป็นที่แก้มซ้าย มือขวามีรอยสักเป็นรูปดาวพกพาอาวุธ ลูกซองสีดำระเบิด เอ็ม ยี่สิบหก หลบหนีไปทางเส้นทางน้ำปราดรีซอร์พกพาอาวุธบาเรตต้า เก้าสิบสอง เอฟ เอส มีระเบิดแบบกว้าง เอ็ม ยี่สิบหก ทราบแล้วเปลี่ยน
พระลานรับทราบ
ขนมค่ะพ่อ
ขอบใจลูก คำแพง
คะ
เป็นอะไรอะลูก เพราะเห็นหนูจ้องมองแต่โทรศัพท์ตลอดเวลาเลยอะหึ
หนูรอสายจากคุณใหญ่นะคะ เวลานี้น่าจะถึงพระลานแล้วนะคะ แต่คุณใหญ่ไม่โทรมาเลยอะค่ะ ปกติคุณใหญ่ไม่เคยผิดเวลานะคะพ่อ หนูเลยอดห่วงไม่ได้ ไม่รู้ว่าเกิดเรื่องอะไรหรือเปล่า
ไอ้ที่คุณจดให้ผมมาเนี่ย ผมขอบใจนะ แต่ผมอยากรู้จริงๆว่าคุณรู้ได้ไงว่าคนร้ายใช้บาเรตต้า เก้าสิบสอง เอฟ เอส กับลูกระเบิด เอ็ม ยี่สิบหก
ผมเป็นคนชอบอ่านหนังสือปืนของฉัตรชัยวิเศษสุวรรณภูมิ อย่างปืนที่จ๋าพกเนี่ยก็เป็นปืนชนิดเดียวกับที่คนร้ายใช้
แล้วรูปพรรณสันฐานของคนร้ายเนี่ย คุณระบุได้ชัดเจน คุณอยู่ใกล้มันใช่ไหม
ผมก็อยู่ใกล้พอๆกับผู้โดยสารคนอื่น คนร้ายมาเดินมาเก็บเงินจากผู้โดยสารทุกคน
คุณเป็นใครเนี่ยคุณมาจากไหนเนี่ย
ผมมาจากกรุงเทพ มาทำธุระที่พระลาน ส่วนผมเป็นใคร อีกประเดี๋ยวผมก็ต้องให้ปากคำพนักงานสอบสวน ผมว่าจะลองไปถามพนักงานสอบสวนดูก็ได้ ผมขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
คุณ คุณ
จ่าครับจ่าเดี๋ยวขอสัมภาษณ์ต่อเลยครับจ่า ครับเชิญทางนี้ครับจ่า
ได้ตัวคนร้ายหรือยังวาริศ
กำลังสกัดจับครับ
ใครเป็นคนให้รายละเอียดรายงานเบื้องต้นที่ส่งทางวิทยุ
จ่าประนตครับ
ไอ้จ่าประนตเนี่ยนะ มันเก่งขนาดนั้นเลยอะ
ปกติแกจะไม่ค่อยเอาไหนเรื่องนี้เท่าไหร่ แต่ครั้งนี้น่าแปลกครับที่รายงานได้ชัดเจนฉะฉานเป็นพิเศษ
งั้นเดี๋ยวไปเรียกตัวมันมาหน่อย ฉันมีอะไรจะถาม
ครับ
เฮ้ยท่านมาแล้วมาแล้วท่านครับท่านครับขอสัมภาษณ์หน่อยนะครับ
เดี๋ยวสัมภาษณ์ท่านรองทรัพย์ก็แล้วกันนะครับผมมีธุระด้านในเดี๋ยวขออนุญาตนะครับขออนุญาตครับเชิญท่านครับเชิญท่านครับ
อ่ะน้องๆครับมีอะไรอยากจะถามจัดไปเลย
ตอนนี้จับตัวคนร้ายได้ยังครับ
ตอนนี้ยังจับไม่ได้นะรับรองว่าเดี๋ยวจับได้แน่นอน
ขออนุญาตครับ เชิญ ท่านผู้การอยากทราบว่า คนที่รายงานวิทยุเบื้องต้นคือจ่าใช่ไหม
ไม่ใช่ฝีมือผมครับ
ถ้าไม่ใช่แล้วใคร
จับตัวได้แล้วครับ
ขออนุญาตครับ
จ่าเฉยจับสีเอาตัวเข้ามาเลย พวกเรา นี่คือโฉมหน้าโจรปล้นรถ
ไหน จะหลบกล้องไปทำไมแล้วฮะ คิดอยากจะเป็นโจร ก็ให้คนเขาจำหน้าได้หน่อยสิ
น้องๆสื่อครับ เรื่องนี้ต้องชื่นชมตำรวจสภ.พระรามทุกคน ที่เข้มแข็งในการปฏิบัติหน้าที่จนสามารถจับตัวคนร้ายได้อย่างทันท่วงที และอีกคนที่ต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยก็คือ ท่านผู้การอเนก ที่มาให้คำแนะนำในการปฏิบัติหน้าที่ จนสำเร็จผลในครั้งนี้